ยินดีต้อนรับสู่ AK Car Garage แหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์รีวิวเชิงลึกและข่าวสารด้านยานยนต์ครบวงจรหากคุณเป็นคนรักรถหรือชื่นชอบการติดตามเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆที่นี่คือช่องของคุณวันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวสุดพิเศษของ rtaf-5 รุ่นปี 2026 ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการยานยนต์รีวิวนี้จะพูดถึงดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์และข้อมูลสำคัญทั้งหมดที่คุณควรรู้หากคุณกำลังมองหารถคันใหม่ rtaf-5 รุ่นปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยและโฉบเฉี่ยว ผสมผสานความสปอร์ตกับความหรูหราได้อย่างลงตัว ตัวรถมีความปราดเปรียวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ daylight ดีไซน์เฉพาะตัว และกระจังหน้าทรงดุดันช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่ออยู่บนถนนเส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดแรงต้านอากาศ ส่วนท้ายของรถก็ดุดันไม่แพ้กัน พร้อมไฟท้ายที่ออกแบบมาให้ทันสมัยและสื่อถึงความเป็นยานยนต์แห่งอนาคตด้านขุมพลัง rtaf-5 ปี 2026 จะมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบและรุ่นไฮบริดที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ทั้งสองแบบถูกออกแบบมาให้มีแรงม้าสูงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยไอเสียน้อยลงรุ่นไฮบริดจะมีการเปลี่ยนโหมดระหว่างพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันได้อย่างลื่นไหล เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ได้สมดุลและความแม่นยำสูงขึ้น ตอบสนองได้ดีทั้งในทางตรงและทางโค้งภายในห้องโดยสาร rtaf-5 ปี 2026 เน้นความหรูหราสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยพื้นที่ภายในกว้างขวางวัสดุคุณภาพสูงพร้อมไฟสร้างบรรยากาศและเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่รวมทั้งชุดมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกันรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ใช้งานด้วยเสียงและสามารถอัปเดตแบบ OTA ได้ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจได้แก่ที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB หอลายจุดระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงด้านความปลอดภัย rtaf-5 ก็จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบชุดเช่น Cruise Control แบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบเตือนจุดบอดระบบเบรกฉุกเฉินและกล้องรอบคันโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงสูง พร้อมโซนดูดซับแรงกระแทกช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุในแง่ความคุ้มค่า rtaf-5 ปี 2026 ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากด้วยราคาที่คาดว่าจะแข่งขันได้และอุปกรณ์มาตรฐานที่จัดมาให้อย่างครบครันไม่ว่าคุณจะมองหารถใช้งานประจำวันหรือรถที่มีความแรงและสไตล์ rtaf-5 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ rtaf-5 รุ่นปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ การเปรียบเทียบและเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่อง AK Car Garage เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ